Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือมีหรือจะถอยของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่องเหลือร้ายแต่น่ารัก เป็นเรื่องราวของบาบาร่ากรีน วันหนึ่งเธอได้รับสุนัขที่เขาบริจาคให้เธอ ซึ่งชื่อว่าบิสกิต เจ้าบิสกิตก่อเรื่องวุ่นวายต่างๆให้เธออย่างมากมาย เธอเขียนไว้ว่า ดอสันสามีของเธอทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้าน และเขาทั้งสองคนก็ทำงานหนัก ลูกชายของเธอชื่อดอสันที่สาม ซึ่งทุกคนเรียกเขาสั้นๆว่าดอลซี่ วัยสามขวบ อยู่นิ่งไม่เป็น ฉลาดและช่างพูด เย็นที่แสนเหนื่อยอ่อนวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังอธิษฐานให้มีความอดทนที่จะสู้รบปรบมือกับเขาด้วยความรัก ความคิดอยากหาสุนัขสักตัวหนึ่งให้เขามันก็แวบขึ้นมา สุนัขอาจจะช่วยทำให้เขาเพลิดเพลินได้ขณะที่เธอทำกับข้าว กันเขาไม่ให้ไปซุกซนนอกบริเวณบ้าน และเขาจะได้ใช้กำลังกับลูกสุนัขนั้น วันที่เธอกับสามีไปดูลูกสุนัขที่ชื่อบิสกิต ซึ่งเขาลงโฆษณาว่าจะบริจาคให้ฟรีๆนั้น เป็นวันที่สดใส และเมื่อเธอเห็นบิสกิตก็รู้สึกพอใจแต่แรกพบทีเดียว บิสกิตเป็นสุนัขพันธุ์ผสมระหว่างชามอยกับลาบราดอร์ อายุประมาณหกเดือน ขนาดเท่ากับลูกแกะวัยรุ่น แต่มีขนสีเลื่อมและยาว หูยาวตั้งตรง ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นหมาป่าสีขาว ตาดำขลับของมันบ่งบอกความน่ารักและความฉลาด ความกระตือรือร้นของมันผูกจิตใจทั้งเธอและสามีเหลือเกิน คือไม่เพียงแต่แกว่งหางเท่านั้น ยังส่ายไปทั้งตัว ที่คอมีโซ่ใส่ไว้ แต่โซ่ก็ไม่ได้ถ่วงให้มันดูเชื่องช้าไปแต่ประการใด มันกระโดดรอบๆเธอทั้งสองอย่างคลั่งไคล้ เลียหน้าเธอ นิ้วมือและเท้าของเธอและสามี สตรีที่นำบิสกิตมาให้เธอดูบอกกับเธอว่า มันชอบขุดดิน แต่เราก็ปราบมัน แล้วคุณจะเห็นหลุมที่มันขุดนั่นมีน้ำ มันน่ะชอบมุดลงไป คือเราก็ไม่อยากล่ามโซ่มันหรอกนะ แต่ถ้าไม่ล่ามมันไว้ มันจะขุดหลุมไว้ใต้รั้ว เพื่อความเป็นธรรม เอาละ ฉันจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า บิสกิตเป็นสุนัขที่อยู่ไม่สุข เธอคิดในใจว่า โอ้ อะไรจะโหดขนาดนั้น แต่ก็ดีนี่ เธอคิด ลูกหมาก็คือลูกหมา สิ่งที่มันต้องการก็คือความรักที่มากหน่อย และการฝึกเล็กน้อย ก็พอแล้ว เมื่อเธอถามเขาว่าทำไมต้องล่ามโซ่เส้นใหญ่ เขาก็ตอบว่าเส้นเล็กมันทำขาดหมด มันหนักแค่ห้าสิบปอนด์ แต่แข็งแรงเป็นบ้าเลย เธอและสามีพาบิสกิตกลับบ้าน เธอกอดมัน เอามือลูบมัน และพยายามจะบอกมันว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเธอแล้ว ตัวมันสั่นเทิม และเลียเธอด้วยความชื่นชอบ เธอพามันไปดูบริเวณที่เธอเตรียมไว้ เรียกว่าเพิงหมาแหงนขนาด สิบคูณยี่สิบ ฟุต มีฝารอบ มีร่มไผ่ มีเก้าอี้นอนเก่าๆอยู่ตัวหนึ่ง มีกรงนอนของสุนัขอยู่กลางสนามอีกอันหนึ่ง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเป็นเวลาความหวานชื่น เธอเพิ่งกระจ่างว่าอะไรเป็นอะไรเมื่อสามวันผ่านไป ดอสันและเธอเดินไปที่เรือนสุนัขและเพิงหมาแหงน เธอพูดว่าคุณ เราถูกบุกรุกซะแล้ว ใยบนเก้าอี้นอนถูกกัดออกเป็นชิ้นๆ ขนาดสามนิ้ว ฟองน้ำขาวกระจุยกระจายไปทั่วห้อง แล้วก็รู้ว่าแถบที่ฉีกขาดนั้นมันขนาดเดียวกับอุ้งตีนของบิสกิต ดอสันเอาม้วนหนังสือพิมพ์ฟาดบิสกิตเบาๆ แล้วเธอก็ช่วยสามีเอาเข็มกลัดร้อยผ้าคลุมเก้าอี้ตัวนั้น วันรุ่งขึ้นเจ้าบิสกิตก็ฉีกผ้าคลุมเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และดึงเข็มกลัดออกมา เธอพบมันนอนบนลวดสปริง แล้วเธอก็เห็นว่ามันนอนบนลวดสปริงอย่างสบายใจ ที่สุดเธอก็เอาเก้าอี้นอนตัวนั้นออกไป ที่สนามหญ้าตอนกลางวัน เจ้าบิสกิตจะลากโซ่ล้อมรอบกอไม้แล้วดึงจนหลุดมาทั้งกอ เมื่อเธอลากมันติดขาโต๊ะปิกนิก ซึ่งหนักขนาดใช้สองคนลาก มันก็ยังลากไปรอบๆสนามได้ พอกลับมาถึงบ้าน เธอก็เห็นว่ามันเกือบจะคอห้อยตายข้างโต๊ะ โชคดีที่มันแค่มึนๆไปเท่านั้น ครั้งต่อมาเมื่อเธอผูกติดมันกับเสา ซึ่งฝังไปบนแท่นซีเมนต์หนักอยู่ใต้ดินลึกถึงสี่ฟุต มันก็ยังดึงออกมาลากเล่นไปทั่วสนามได้ เธอดีใจที่ปล่อยให้มันเล่นกับดอซี่ได้ ดอซี่จะจักกะจี้มันแล้ววิ่งหนี เจ้าบิสกิตก็จะไล่ตามหลัง เอาตีนหลังโอบเขาไว้ ดอซี่จะล้มและหัวเราะ บิสกิตจะคาบสายรัดเอวกางเกงอย่างระมัดระวัง แล้วดึงผ่านดงหญ้าไป ดอซี่จะหัวเราะคิกคักคิกคักอย่างมีความสุข ถ้าดอซี่ซ่อนหน้าไม่ให้มันเลีย มันก็จะเลียหัวแทน ทุกคืน ดอซี่จะดูเหนื่อยอ่อน แต่ก็มีความสุข ในเวลาเดียวกัน เจ้าบิสกิตก็จะขุดรอบๆบริเวณบ้าน มันไม่ได้กัดต้นไม้ แต่มันจะดึงถอนรากถอนโคนออกมา เธอก็เลยตัดสินใจจะแก้เกมนิสัยชอบขุดดินของมันด้วยการใช้น้ำ คือดอซี่จะเอาสายยางต่อก๊อก แล้วปล่อยน้ำเข้าไปเต็มหลุม แล้วก็ดึงโซ่มันมาที่ปากหลุม จับมุดหัวไปที่น้ำ แต่อย่างไรก็ตามเจ้าบิสกิตก็มีแผนของมันก็คือโดดดิ้นอย่างกับม้าพยศ ดอซี่ต้องปล่อยสายยาง ปรากฏว่าน้ำนองสนามและลื่น เธอพยายามดึงมันไปที่ปากหลุมอีก แต่มันก็พยายามถอยออกมา สะบัดโคลนใส่เธอยังเปลอะไปหมด ดอสันไม่สามารถกดจมูกจุ่มน้ำได้อีก ที่จริงเขากำลังจะจับมันกดน้ำเสียเชียวละ มันถอยกลูดกระโดดแผลว ตัวเธอล้มขมำแขนและเข่ายันพื้น ขาข้างหนึ่งจุ่มไปในแอ่งน้ำ โซ่หลุดมือ บิสกิตกระโจนพรวดโกยแนบ ดอสันนั่งอยู่บนโคลนอย่างระอาใจ ดอซี่ยักไหล่หัวเราะลั่น เธอก็หัวเราะมั่ง เมื่อนึกถึงภาพว่าเธอกับสามีทำอะไร ที่สุด ดอสันก็อดไม่ได้ก็หัวเราะเหมือนกับเธอ บิสกิตอยู่กับครอบครัวของเธอเดือนหนึ่ง มันเหมือนเป็นปีๆเชียว มันเริ่มคุ้ยพรมที่ปูไว้ที่เพิงหมาแหงน ไม่นานมันก็รู้ว่าต้องใช้ฟันแทะเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา มันลากเครื่องประดับทุกชิ้นมาไว้ตรงกลางห้อง มันตะกุยหลุม และทำลายร่มไผ่ที่เพิงหมาแหงน แถบที่มีรูปลักษณ์เหมือนไม้จิ้มฟันกระจัดกระจายไปทั่ว เข้าใจว่ามันคงทำหน้าต่างแตกโดยการกระโดดพุ่งออกมา และออกไปนอกรั้วซึ่งมีร่องลึกประมาณสามฟุตใต้ถนน ดอสันเอาหนังสือพิมพ์หัวเจ้าบิสกิตสองสามที แล้วเธอก็พามันออกไปวิ่งเล่น เธอจะต้องเคร่งครัดกับการจัดการมากกว่านี้ เพราะมันวิ่งออกไปข้างนอก เธอต้องวิ่งไล่ตามมันไปไกลหลายช่วงตึก ก่อนที่มันจะลดเลี้ยวเข้าถนนที่คลาคร่ำไปด้วยผู้คนจ่ายตลาด และการจราจรคับคั่ง รถดัมเบรกและกดแตรสนั่นเมื่อเจ้าบิสกิตวิ่งข้ามถนนอย่างบ้าระห่ำ มันกระโดดใส่คนเดินถนน แล้วก็เลียหน้าเขา กว่าจะจับมันได้ เธอก็เหนื่อยแทบจะสิ้นใจ เธอและสามีมาถึงจุดที่เหนื่อยหน่ายที่สุด เมื่อเอาบิสกิตมาเลี้ยงได้หกเดือน วันหนึ่ง เมื่อเธอกลับมาบ้าน พบเห็นหลังบ้านแล้วก็แทบจะเป็นลม เพราะมีขนนกและกระดาษชำระเกลื่อนกลาด ใครคนหนึ่งในพวกเธอลืมเปิดประตูทิ้งไว้ระหว่างเพิงหมาแหงนกับห้องซักรีด เจ้าบิสกิตไม่ให้พลาดโอกาสเลย แม้แต่ครั้งเดียว มันเข้าไปลากเสื้อผ้าสะอาดๆออกมากัด หมอนที่ยัดด้วยขนนกกระจายฟุ้ง มีกระดาษชำระอีกสิบสองม้วน รวมทั้งน้ำหวานสตรอเบอรี่อีกหกกล่อง มันคาบเสื้อผ้าของเธอทั้งหมดไปข้างนอก เอาตีนเปื้อนโคลนของมันย่ำเสียเละ แล้วไปทิ้งกระจัดกระจายสุดแต่มันจะต้องการ มันจงใจแก้แค้นโดยมุ่งไปที่กางเกงตัวที่ดีที่สุดของดอสัน เขียวจนย่นไปหมด เธอและสามีตกลงกันว่าเห็นจะต้องจบเกมนี้สักที จึงติดต่อสมาคมอนุรักษ์สัตว์ เขาแนะนำพวกเธอว่าน่าจะประกาศตามหน้าหนังสือพิมพ์เพื่อจะมีคนรับเลี้ยง ดอสันก็ตกลงที่จะเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ แต่เธอก็เริ่มลังเลใจ เธอคิดถึงลักษณะการวิ่งของบิสกิต เมื่อมันถูกปล่อยให้เป็นอิสระ มันจะกระโดดหมุนตัวกลางอากาศ เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อเห็นมันทำอย่างนี้ครั้งแรก มันจะกระโดดขึ้นลง สามหรือสี่ครั้ง เพราะดีใจที่เป็นอิสระเหมือนเด็กๆ หมุนล้อเกวียนเล่น เธอคิดถึงท่าทางของมัน เมื่อนั่งที่ขอบหน้าต่าง เมื่อมันต้องการเข้ามาข้างใน มันทรงตัวของมันได้อย่างไร เธอไม่มีทางรู้และคิดไม่ออกว่ามันกระโดดขึ้นไปที่นั่นได้อย่างไร ในเมื่อกรอบล่างของหน้าต่างสูงจากพื้นดินถึงสี่ฟุต และหนาแค่สี่นิ้วเท่านั้น มันต้องการให้เธอลูบมัน เธอไม่เคยเห็นสุนัขตัวไหนที่หลงใหลการถูกลูบเหมือนเจ้าบิสกิต และเธอคิดถึงภาพบิสกิตกับดอร์ซี่ที่เล่นด้วยกัน ทั้งสองรักกันและกัน อีกสองสามวันต่อมาเจ้าบิสกิตดันประตูแล้วกระโดดพรวดออกไปที่หน้ารถเก๋งคันใหญ่ เสียงเบรกดังสนั่นและเสียงโครมที่ใจหายวาบ เธอวิ่งออกไปที่ถนน กลัวพบภาพที่ดูไม่ได้ ทันใดนั้นเอง เธอรู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเจ้าบิสกิตไป ขณะที่เธอเดินไปข้างหน้ารถเก๋งคันนั้น เจ้าบิสกิตก็กระโดดพรวดขึ้นกลางอากาศ พอมันสัมผัสดินได้ก็วิ่งแจ้นประหนึ่งว่าการถูกรถหนักถึงสองตันชนนั้น เป็นเพียงขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยเท่านั้น มันวิ่งออกไปถึงถนนไกลประมาณห้าสิบเมตร แล้วเลี้ยวกลับและวิ่งอย่างสุดแรงเกิด กระโดดแผวเข้าประตู ดุจเลียงผา แล้วก็วิ่งเข้ากรงเพื่อความปลอดภัย เธอโทรบอกดอสันสามีของเธอว่าสุนัขถูกรถชน เธออธิบายให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วทั้งสองคนก็รีบไปดูเจ้าบิสกิต มันโผล่หัวออกมาหอบแหกๆ และเลียแขนของเธอเพื่อจะบอกว่ามันไม่เป็นอะไร เธอถามสามีเธอว่าคุณทำไปถึงไหนแล้ว เรื่องประกาศหารับคนเลี้ยงเจ้าบิสกิตอ่ะ เขาบอกกับเธอว่า เออผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเธอก็ตอบสามีเธอว่า ถ้างั้นเราก็เลี้ยงมันต่อไป หรือคุณว่าไง เขาตอบเธอว่า อืม ก็โอเคนะ งั้นก็ได้ เธอมองไปที่เจ้าบิสกิตจะไม่ให้สงสารได้อย่างไร เธอคิด และเธอคิดว่าหลายครั้งที่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรเราในทำนองเดียวกัน มองเราอย่างเป็นมิตร สู้รบปรบมือกับความดื้อด้านของเรา ความเกเรของเราที่เกือบจะตัดไม่ได้ เห็นความต้องการความรักของเรา และเห็นความต้องการการอภัยโทษของเรา เพิงหมาแหงนอยู่ในสภาพโกลาหล และสนามหน้าบ้านเหมือนสนามรบ แต่ครอบครัวของเธอมีความสุขกว่าเดิม เธอทูลขอพระเจ้าให้ประทานความรักและความอดทนให้เธอมากขึ้น แล้วพระองค์ก็ส่งเจ้าบิสกิตมาให้กับเธอ คุณผู้ฟังครับ บางเรื่องในชีวิตของเราก็ไม่ได้เจอสิ่งที่เราคาดคิดไว้เสมอ บางเรื่องต้องการความอดทนมากมาย เหมือนที่พระเจ้าทรงอดทนกับเรา เหมือนกับที่เธอได้ประสบกับเจ้าบิสกิตสุนัขของเธอ สำหรับเราอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ขอพระเจ้าทรงประทานความอดทนให้กับเรา เพื่อสิ่งที่เราจะได้กระทำนั้นเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และทำให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าขึ้น เหมือนดังพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ด ที่ได้กล่าวว่า ขอให้ท่านมีกำลังมากขึ้นทุกอย่างโดยฤทธิเดชแห่งพระสิริของพระเจ้า ขอให้ท่านมีความทรหดที่สุดและอดทนไว้นานด้วยความยินดี อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ